โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่พี่อาร์มตี๋คุงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคน วันนี้นะครับพี่จะมาตามล่าภารกิจนี้นะครับผมก็คือว่าพี่วันนี้พี่จะมายิงหัวนะครับในโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับผมแต่เป็นโหมดของการยิงหัวนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่จะสู้คนอื่นเขาไหวหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด พี่น่าจะสู้สู้สู้ได้สบายนะครับ ทุกคนครับ ขออนุญาตสู้แบบสมศักดิ์ศรีเลยแล้วกันนะครับ พี่ได้เป็นฝ่ายโอกาสเลือกปืนก่อนนะครับ พี่จะเลือก Desert แล้วกันนะครับ พี่ชอบเล่นโหมดนี้มากเลยนะครับ เพราะว่ามันสะใจและมันมันและมันจบเร็วดีนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะเจอพี่ก็บอกได้นะครับ ผมเพราะว่าพี่ก็พร้อมเจอทุกคนนะครับ เพราะว่าพี่ไม่กลัวใครนะครับผมพี่เล่นเกมเก่งอยู่แล้วนะครับ โบ๊ะนะฮะโอ้โห นี่ครับเห็นปะคือเหมือนเอาปืนนะครับ ไปจับไว้บนหัวแล้วมันก็โดนแบบนี้นะครับ ทุกคนชิลมาแล้วฝีมือพี่มันเก่งเหมือนเดิมนะครับผมก็คือพัฒนาไปไกลนะครับเลเวลในการเล่นนะครับ ถึงพี่จะไม่ได้ลงคลิปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่จากนี้ไปพี่จะลงแล้วนะครับผมแต่พี่จะทำคลิปสไตล์แบบว่าเป็นตัวเองที่สุดเลยนะครับ โอ้โหโดนเหมือนกันนะครับผมเมื่อกี้ผิดพลาดที่หนึ่งนะฮะพอเราไปยืนนิ่งนะครับ ก็เลยโดนเลยนะครับผมแสดงว่าฝั่งนู้นเขาก็คมเช่นกันนะครับผมเราก็ประมาทไม่ได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะเอาปืนอะไรนะครับ การที่เขาเลือกปืนชนิดนึงมานะครับ ก็ทำให้ผมรู้แล้วว่าเขาถนัดปืนอะไรนะครับ และเขาไม่ถนัดปืนอะไรนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาถนัดระยะไกลหรืออะไรโอ้โห Woodpecker แสดงว่าเขาถนัดแนวนี้นะครับ ผมแต่บอกเลยว่าพี่ก็ได้นะครับ แนวนี้ พี่ก็ได้นะฮะเนี่ยเห็นปะเหมือนเอาปืนอะไปแบบเอาไปที่มันโดนหัวเลยอะก็ฝีมือพี่มันก็ใช้ได้นะเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่ได้อ่อนกากอะไรนะ พี่ว่าฝีมือพี่มันก็ดีเลยนะครับผมทุกคนเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราอีกคิวหนึ่งแล้วกันนะฮะปั๊บโอ้โหสูสีว่ะมันได้เราได้มันได้เราได้เลยนะครับผมก็ถือว่าสูสีเยี่ยมยอดกะเพราทอดสองกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวปืนต่อไปนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาคล่องมากเลยนะครับ เดี๋ยวรุ่นนี้นะครับ เราจะใช้ปืนนี้กันนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะคล่องไหมปืนนี้นะครับ ก็ผมว่าปืนที่ซองที่ผมเอามาเนี่ยนะครับผมมันเป็นปืนซองที่โกงมากเลยนะ ถ้ามี skin เพิ่มพวกระยะอีกนี่โคตรโกงเลยนะ มาดูกันว่าเขาจะเล่นถนัดหรือเปล่าปืนนี้นะครับ ผมเบื่อด่านนี้มากเลย โอ้โห แม่งเม็ดเดียวนะครับ รู้เรื่องเลยนะ กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะครับผม โอ้โห แม่งเหนือความคาดหมายจริงๆนะครับผม มันเหมือนมันไม่ถนัดด้วยไงพี่อ่ะ เนี่ยกว่าจะไปถึงก็โดนเขายิงละมันไม่ถนัดว่ะ เอางี้แล้วกันนะครับร้อยเข้ามาแล้วกัน เราก็ไม่ไปนะฮะเราก็เราก็ไม่ไปไง ไหนเมื่อมันไปมันไปแล้วมันก็ลำบากไง ไม่โดนนะครับ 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 ตึงนิดนึงนะครับโอ้โหไม่มันมันเล่นเก่งไหวเนี่ย เฮ้ยมึงเล่นเก่งไปถึงไหนวะไอ้เหี้ย เป็นไงนะทุกคนครับเวลาเราแพ้เราก็ต้องด่านิดนึงนะครับผม <laughs> เดี๋ยวดูกันนะครับว่าไอ้เหี้ยนั่นมันจะเล่นปืนอะไรนะครับทุกคน เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอ้เวนนั่นมันจะเล่นปืนอะไรนะครับห้าสี่ สามสองโอ้โห Desert Eagle นะครับแสดงว่ามันไก่นะครับมันชอบเล่นปืนพวกนี้นะฮะ อืม ตึงนะครับผมตึงนะฮะตึงนะฮะ โอ้ย มันเล่นเก่งจังวะอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าไอ้เฮียนั่นมันเล่นเก่งนะครับผม ไม่เป็นไรครับผม ศึกยังไม่จบนะครับจะเพิ่งนับศพทหารนะครับผมมันมันมาขอผมไปด้วยนะครับผม อ่า มันเล่นเก่งแบบนี้ก็ไปดิลองไปคู่ดูนะครับผมมันเล่นเก่งนะครับผมเราก็จะเอามันไปคู่ดูนะครับเอาไอ้เฮียนี่ไม่เล่นกับกูก็เรื่องของมึงนะครับผมนะฮะไปเดี๋ยวไปดูดิสองสองจะเป็นยังไงนะครับ แล้วต้องยิงแต่หัวด้วยนะครับจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะธรรมดาหรือไม่ธรรมดาไม่รู้เหมือนกันนะครับมาต้องลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวเอาปืนที่ผมจะเลือกนะครับเดี๋ยวลองเลยนะครับผมว่าคนมันจะเก่งจริงไม่เก่งจริงนะฮะ วี เอส ไป เอส วี ดี ไป โอ้มาสองสองนี่หว่าปะ ผมซื้อแค่นี้แหละนะครับผมเดี๋ยวมาดูปฏิกิริยากันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมจะสู้เขาไหวไหมนะครับผมหรือจะไม่ไหวนะครับผม หรือจะโดนเม็ดเดียวตุยนะฮะมันไม่เป็นไปไหนวะ มันไปสู้นู่นน่ะมันไปทำอะไรนู่นน่ะ เฮ้ยคนอยู่ตรงนี้เนี่ย ไอ้เหี้ยกูกูขอสู้มาตั้งนานกูมาถึงกูตายเลยอะไรของกูวะ บ้าไปแล้วไอ้เหี้ยหัวกูมันล่อเป้าหรือยังไง เอาดูดิ เออไอ้ควาย อีกรอบนะครับผม ป่าทิ้งแม่งให้หมดนะฮะขวาง ไปเอาคืน เอาคืนไปไงสองตัวเด็ดๆนะครับผม เนี่ยเวลาพี่มีโอกาสพี่ก็ทำได้น้องแบบปุ๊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 บเร็วเลยเห็นป่ะเมื่อกี้พวกเองดูแทบไม่ทันนะฮะไอ้พวกนี้มันขวางวะทุกคนจะดูดิว่าเพื่อนฝั่งนู้นเขาจะเล่นอะไรนะครับผม อ่าทิ้งแม่งให้หมดนะครับผมไม่สำคัญแล้วไอ้พวกนี้นะครับ ได้ยินเสียงแล้วน่าจะเป็นลูกซองนะที่เพื่อนเล่นนะครับอ่าจริงๆด้วยนะครับลูกซองแบบนี้ก็หวานหมูเลยที่เพื่อนโอ้โหคิดผิดคิดใหม่นะ บอกเลยว่าผมเซียนลูกซองนะฮะ เห็นปะผมเซียนลูกซองขนาดไหนอะ แต่ยิงไม่โดนนะครับผมบางทีอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้เพื่อนมึงเก็บหมดเลยล่ะเผื่อกูบ้างก็ได้ โอ้ชนะแล้วเหรอมันทำไมชนะง่ายอย่างนี้เนี่ย โอ้ ชิวจัด
I don't plan on dying anytime soon.
ทุกคนครับชนะแล้วเดี๋ยวไป สี่สี่บ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม สี่สี่จัดอันดับด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะเล่นดีหรือจะไม่เล่นดีนะครับผมจะโหดหรือไม่โหดนะครับเอาไว้วอลแบบไม่จำกัดดีกว่านะครับก็ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแรง Diamond หนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็น่าจะสู้ได้เต็ม step ละสบายนะครับทุกคน ไปพี่ก็เล่นบนคอมนะทุกคนไม่ต้องสนใจนะครับว่า
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
พี่เล่นใน ไหนนะ ครับ เอา เอ็ม ห้าร้อย แล้วกันนะครับแล้วก็เอาเห็ดนะครับแล้วเรายิงระยะนี้นี่แหละมันกำลังได้อยู่นะครับผมแปด เจ็ด หก ห้า มันช้าตรงนี้นะผมเป็นคนใจร้อนไงเดี๋ยวจะวิ่งไปยิงเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า frame rate ของเราห้าร้อยเลยนะครับผมโคตรลื่นเลยนะ เดี๋ยวดูที่ว่าจะยิงได้ไหมนะครับผมจะได้หรือไม่ได้ก็ดูตรงนี้นะครับผม ได้ครับผมหัวครับ แต่ไม่หล่นนะฮะอืม แบ็คหมดนะครับอืม อืม เฮ้ย
First blood.
เฮ้ย เฮ้ย ต่อยแม่งนะ
Double kill.
แหมต่อยก็พอ เฮ้ยถือว่าแมตช์นี้ทำได้ดีเลยนะครับผลงานเนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับ ตอนนี้พี่เก็บคนเดียวไปสี่
Hooray!
win อะไรเงี้ยนะเพิ่งสังเกตว่าเก็บคนเดียว
That was
สี่ win เลย
just like me.
ก็รอบนี้นะครับพี่ขออนุญาตอ่า มันต้องใช้ปืนดิ เอ่อขอเป็นปืนอะไรดีวะ เอ่อ อันนี้แล้วกันนะครับเอาไว้งัดหัวอย่างเดียว ผมเป็นสายงัดหัวไง ก็เดี๋ยวจะงัดหัวงัดหัวโบ๊ะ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 ถ้าเป็นไปตามแผนก็หล่นหมดทีเดียวนะครับผมง่ายอยู่ แต่มันจะเป็นไปตามแผนหรือเปล่านี่แหละนะครับผม โอ้เพื่อนเพื่อนดาวแล้วนี่โดนหัวครับผม โหมันชุบกันทันนะฮะ ชุบกันทัน โอ้โห ทำไมวะเป็นเห็ดมันยังยิงโดนด้วยวะ โอ้ยิงโดนแต่มันไม่ตุยว่ะทุกคนครับ เย่เลยงานเนี้ย เย่เลย ตาแรกโชว์ผลงานไม่ดี เดี๋ยวดูดูกันว่าเพื่อนจะปราบได้ไหมนะครับผม หรือจะมีคนมาวิ่งมาชุบผมบ้างไหม แต่ดูแล้วน่าจะปราบไม่ได้นะ
First blood.
หรือไม่แน่ก็ไม่รู้นะครับผมต้องรอดูนะครับ ผมไม่แน่นะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะนั่นนะ
Triple kill.
ไม่เป็นไรครับหนึ่งหนึ่งครับผมถือว่าถ้าเราจะอ้างเลยก็ด่านมันแคบนิดนึงนะครับ มันก็เลยทำให้เราเล่นยาก เอาละ ต่อไปด่านกว้างแล้วนะครับ เราจะมาอ้างว่าด่านแคบไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาปืนอ่า มันไม่มีตระกูลเม็ดเดียวตายเลยนะครับ ผมก็ต้องเป็น เอ เค แล้วกันนะครับผม แล้วก็เห็ดแล้วกันนะครับ เราก็จะใช้ระยะไกลงัดหัวเลยแล้วกันนะครับผมว่ารอบนี้นะครับ ผมจะตั้งใจเอาสักสองคิวพอนะครับ ไม่รู้จะได้ไหมนะครับ ต้องรอดูนะครับ ไปครับผม ข้างผมมีแต่ไก่นะครับผม โคตรไก่เลยแม่งไม่ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าจะยิงได้มั่งไหมนะครับผม จะยิงได้มั่งไหม อ่าเห็นแล้ว อ่าเฮ้อหนึ่งตัว เราจะไม่ให้โอกาสมันชุบกันนะครับผมเพราะว่าการที่มันชุบกันได้เนี่ย มันไม่ดีไง อืม ชิวๆครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเก็บปืนศัตรูนะครับผมเพราะว่าเราต้องเอาปืนไงเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเพื่อนน่าจะจัดการได้อยู่แล้วมั้ง อ่า ผมก็จะวิ่งเก็บปืนอย่างเดียวตอนเนี้ยนะครับผม ผมผมบอกแล้วไงว่าผมจะเอาแค่สองคิวไงทุกคน ต้องซื่อสัตย์ต่อคำพูดตัวเองนะครับ <coughs> ผมต้องซื่อสัตย์ต่อคำพูดตัวเองเท่านั้นนะครับ เอาสองคิวคือสองคิวนะครับ
Hooray!
ปืนที่ได้มาไม่ดีนะครับ
That was
ด่านนี้เหมาะไหม
just like me.
ด่านนี้เออด่านนี้ระยะใกล้ก็โอเคอยู่นะ ยัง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 จำเป็นอยู่นะ เอาซองแล้วกันเพราะว่าตุยเร็วดีนะครับ แล้วก็เกาะสามไป หมวกไป โอเค เท่านี้เราก็น่าจะมีชีวิตรอดปลอดภัยอยู่จนจบเกมนะครับ รอบนี้นะครับ เดี๋ยวเอาสองคิวพอแล้วกัน เดี๋ยวเพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนเราไม่ได้คิวแล้วจะท้อนะครับผม เดี๋ยวเอาแค่สองคิวก่อนนะครับ ทุกคน เราจะไม่โลภมากนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้คิวแล้วเพื่อนจะร้องนะครับผม บอกว่าเราไม่แบ่งคิวเลยนะครับ อืม ไปครับหนึ่งคิว สองคิว
First blood.
นะครับผมสองคิว เอาคิวที่สามอะ ให้เพื่อนดีไหม เราต้องคำพูดรักษาคำพูดดิ เอาไงดี เอาเอารักเองแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่ก็กลัวเพื่อนมันทำไม่ได้
Triple kill.
ก็เดี๋ยวเราเอาไปเกมที่สี่เลยนะครับ เกมนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะยิงหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ แล้วก็คอยโคบเพื่อนละกัน ถ้าเพื่อนไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยจัดละกันนะ
Hooray!
ครับ
That was fast.
พี่ว่าจะ ไม่เอาคิวนะครับ
Just like me.
คือพี่พูดจริง พี่ไม่ได้แอคอะไร แต่พี่จะทำ พี่จะเอาจริงๆนะครับ เพราะว่าพี่จัดมาเก้าแล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนจัดการบ้างแล้วกันนะครับ พี่จะไม่จัดการเลยจานี้นะครับ แต่จะอาจจะยิงแบบลด damage ฝ่ายตรงข้ามนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพื่อให้มันยุบไปหน่อยนึงนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ วันนี้ยิงหัวหัวชิวๆนะครับผมก็อย่าไปซีเรียสอะไรนะครับอย่าไปดราม่านะครับผม การเล่นเกมคือเล่นเกมให้สนุกนะครับน้องๆ ไป พี่จะไม่เอาเลยสักคิวนะ พี่บอกเลยพี่จะไม่เอาสักคิวหนึ่งนะครับ พี่ไม่อยากจะยิงเลยนะ มันมันมันจำเป็นนะน้องๆตอนพี่ไม่อยากจะเอาหรอกจริงๆไม่อยากจะเอาหรอกนะครับผมเดี๋ยวเอาแค่คิวเดียวแล้วกันนะครับผมเราไม่เอาละเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้คิวแล้ว มาบอกว่าเราลัดคิวไม่ไหวนะครับอย่างนี้ไม่ไหว
First blood.
เนี่ยกะไม่เอาแล้วแต่มือมันไปอ่ะทุกคนความเคยชินนะเนาะ ความเคยชินของเราอ่ะมันมันก็ไปเรื่อยนะครับผม
Double kill.
ความเคยชินนะครับผมอะไรต่อมีอะไรนะฮะ ไหนเพื่อนจัดการแล้วกันตัวสุดท้ายอ่ะ โอ้เพื่อนเช้าอ่ะเดี๋ยวยิงเองแม่งเลยต่อช่วยตอบไปหน่อยนะครับก็รอไปสองตัวนะครับผมก็ช่วยเพื่อนนะครับทุกคนถือว่าพี่เล่นเป็นไงบ้างครับทุกคนเก่งไหมนะครับผมพอได้ไหมฝีมือแบบนี้นะครับพอที่จะเฉิด ฉายในวงการฟีฟายได้ไหมนะครับทุกคน
I don't plan on dying anytime soon.
ก็พี่ก็ไม่ค่อยเก่งมากหรอกครับผมแต่พี่ยิงตัวไม่เป็นนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยละกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ